สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระหินหยก หลวงพ่อวิริยังค์วัดธรรมมูลนะคะ เป็นหินหยกแกะมือค่ะ ในคลิปนี้จะเป็นพิมพ์พระสมเด็จนางพญานะคะ สภาพโดยรวมองค์พระนะคะ ถือว่าสมบูรณ์อยู่นะคะ อาจจะไม่ได้สวยกริบนะคะ แล้วก็มาแบบไม่มีกล่องมาด้วย เป็นพระที่ใช้มาก็ไม่ได้เก็บก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ก็พิจารณาเอานะคะ เทียบขนาดกับเหรียญ10 บาท ความสูงจะน้อยกว่าเหรียญ10 บาทเป็นนิดหน่อยนะคะ ท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาและรายละเอียดทุกอย่างแจ้งไว้ที่ใต้คลิปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนค่ะ สวัสดีค่ะ